สวัสดีปีใหม่ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ G.N.S.One Shot กับ EP แรกของปี 2017 โดยใน EP นี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลเพิ่มเติมของ Sword Art Online Ordinal Scale ก็จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Sword Art Online Ordinal Scale อนิเมะภาพยนตร์ของ Sword Art Online ได้ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ออกมา โดยในตัวอย่างได้เผยเพลงประกอบอย่างเพลง Catch of the Moment ซึ่งร้องโดยลิซ่าเจ้าแม่ผู้อยู่กับซีรีส์ SAO มาตั้งแต่ซีซั่นแรก นอกจากนี้ยังมีการประกาศ Original Soundtrack ของภาพยนตร์อีกด้วย โดยได้มีการเผยข้อมูลออกมาว่า จะมีทั้งหมด 50 เพลง ซึ่งแต่งโดยคาจิอุระยูกิ รวมไปถึงจะมีเพลงพิเศษอีกจำนวน 5 เพลง ซึ่งร้องโดยคันดะซายากะ ผู้พากย์เสียงยูนะตัวละคร AI คนใหม่ของภาพยนตร์ และสำหรับผู้จองตั๋วล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม 2017 จะได้รับโปสเตอร์ขนาด BT จำนวน 2 แผ่น จนกว่าของจะหมด พร้อมประกาศกำหนดการวางจำหน่าย Original Soundtrack ของ Sword Art Online Ordinal Scale ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2017 ต่อมาในส่วนของเนื้อเรื่องย่อและตัวละคร ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องราวของผู้คนที่กำลังสนุกสนานอยู่กับ Ordinal Scale เกม AR MMO RPG เกมใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยใช้ Ozma อุปกรณ์ตัวใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นต่อจาก Anisphere ที่เหล่าผู้เล่นนั้นไม่ต้อง time sleep แต่สามารถไปไหนหรือทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ แต่ทว่าทุกคนยังไม่รู้ถึงตัวตนของฝันร้ายจากโลกเสมือนจริงกำลังเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง เมื่อค้นพบว่าเราเพื่อนๆกำลังตกอยู่ในอันตราย ก็ถึงคราวที่วีรบุรุษต้องยืนหยัดขึ้นสู้อีกครั้ง กับศัตรูตัวฉกาจคนใหม่ในภาค The Movie ต่อมามาต่อกันที่ตัวละครเพิ่มเติมที่จะโผล่มาในภาคนี้ มาเริ่มกันที่ยูนะไอดอลสาวจากโลกของเกม Ordinal Scale ที่หากผู้เล่นได้พบเธอในเกมจะสามารถได้รับการอัปเกรดเป็นพิเศษได้ ต่อมามาพบกับดร.ชิเกมูระ นักพัฒนาและผู้วิจัยการทดลองเกี่ยวกับการไม่ลุกลานของ BMI หรือ Brain Machine Interface ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือ เครื่องเชื่อมต่อกับสมอง นอกจากนี้เขายังเป็นศาสตราจารย์ภาควิชา วิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีโทโฮอีกด้วย เนื่องจากเป็นคนที่มีแนวคิดที่หมกมุ่น เกี่ยวกับสรีรวิทยาไฟฟ้าอย่างรุนแรงทำให้ผู้ร่วมงานมองว่าเขาเป็นคนบ้าหรือเพี้ยนนั่นเอง และคนสุดท้ายเออิจิ นักดาบปริศนาผู้เล่นระดับท็อปของเกม Ordinal Scale ที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ หรืออาจจะเป็น last boss ที่คิริโตะและเหล่าผองเพื่อนต้องเผชิญระหว่างเล่นเกม และสุดท้ายสำหรับแฟนๆชาว Sword Art Online ในประเทศไทย ในงาน Coscom Extra Christmas Day ทางเด็กผู้ถือลิขสิทธิ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ในไทย ก็ได้ออกมาประกาศวันฉายแล้ว โดยจะฉายในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2017 ตามโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ และสำหรับแฟนๆต่างจังหวัดก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารของโรงภาพยนตร์ที่จะฉายอย่างใกล้ชิดนะครับ จบไปแล้วสำหรับ G.N.S One Shot กับข้อมูลเพิ่มเติมของ Sword Art Online Ordinal Scale ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆใน Channel เราด้วยนะครับ
間違いない。あれは。
アインクラ。